โอ้แล้วแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำลายแตก อื้อหือน้ำปลาร้านัวๆเบิ่งสี สีปลาร้าเข้มข้นขนาดปลาแดกบ้านเฮา สวัสดีจ้า มื้อนี้มา เจอกับญุ๋งญิ๋ง ตำปั้ง มื้อนี้ญุ๋งญิ๋ง ตำปั้งสิพามาเอ็ดยำปลาร้าแซลมอน แซ่บๆนัวๆกันเลยพี่น้อง เอาเผ็ดๆเลยเนาะ อันนี้เป็นหนวดปลาหมึก อันนี้แซลมอนสดๆเลยนะจ๊ะ ก็กับบสดปานใดดอก เอา มันมาไก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่บ้านแพงเผื่อสิมาจากทะเลก็เป็นมื้อ เขาว่าสิสดดินดอกๆกับบ่แม่น มาเบิ่งอ่าวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะ แทนแทนแทน นี่คืออ่า วัตถุดิบของมื้อนี้เฮาสิมากินยำปลาร้าแซลมอน อันนี้น้ำบักนาว ยำปลาร้าแซลมอนใส่หนวดปลาหมึกนะจ๊ะ ต้องใช้น้ำปลาร้าตำปั้ง สูตรนี้อร่อยเด็ด น้ำปลาร้าต้มสุกของตำปั้งด้วยจ้ะ ต้มเอง เฮ็ดเอง พัชไลเอง เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส มีน้ำตาลปี๊บ มีพริกนะคะ กินกับบักกะถินมื้อนี้ค่ะ มา เฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกัน ขั้นแรกเฮาก็สิใส่พริกลงไป อันนี้พริก พริกปั่นกระเทียม ประมาณพริกสองขีด กระเทียมขีดหนึ่ง ใส่ไปเบิดเลยเด้อ อ่า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลปี๊บหรือว่าไอ เขาฮ้องว่าน้ำตาลอย่างเกาะ น้ำตาลมะพร้าว แต่ว่าบ้านบ้านหนูเป็นแบบนี้เด้อ ใส่เข้าไปเลยสองช้อนใหญ่ๆเลย นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย ผงชูรส อันนี้ อันนี้อ่ะอยู่หญิงตำปั้งมักนัวใส่ไปเลย ช้อนหนึ่ง หนึ่งช้อนนะจ๊ะ โอ้ยล้นเลย นัวคัก แซ่บหลาย มันแซ่บแต่ผงชูรสนี่แหละ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสด คั้นใส่ขวดไว้เลย คนมักเผ็ดมักกินต้องคั้นใส่ขวดไว้นะพี่น้องเนาะ อ่า ใส่เข้าไป จักแปดซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเฮาก็สิใส่ที่ขาดบ่ได้คือ น้ำปลาร้า ปรุงสุกของญุ๋งญิ๋ง ตำปั้งนะจ๊ะ นี่จ้าโอ้มันเป็นกล้องยากลืมไป ใส่เข้าไปเลยห้าช้อนนะจ๊ะ โอ้บ่แม่นเว้าผิด ห้าจองด้วยพี่น้องห้าทัพพีนี่นะคะทัพพีนะคะไม่ใช่ช้อน นี่เด้อทัพพีเด้อ บ้านข่อยห้องว่าหาจอง ใส่เข้าไปเลย ต่อไปเราก็จะคนแล้วนะจ๊ะ โอ้เข้มข้นขนาดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ให้เว้า กลิ่นหอมปลาแดกเตะดังขนาด อ่าแล้วเราก็สิมาจัดจานท่าเนาะพี่น้องเนาะ พอคนน้ำยำแล้วเราก็สิมาเทลงนี่กันเลยเนาะ อ่าพี่น้องคนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลผงชูรสมันละลาย พอคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ มาเทใส่แซลมอนกับปลาหมึกกันเลยเด้อ แทน เทเลย เป็นตะเพ็ดเป็นตะหน่าย อื้อหือเพิ่งสีสันจัดจ้าน กินกับกระถินพี่น้องเอ้ย ใส่กระถินเข้าไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายกระถินนี่ของคู่ คนอีสาน โอ้แล้วแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยน้ำลายแตกอือหือน้ำปลาร้านัวนัวเบิ่งสี สีปลาร้าเข้มข้นขนาดปลาแดกบ้านเฮานี่ อ้าวแล้วเฮาสิมาซิมกันละเด้อ อ่ะ แล้วแล้วเรามาซิมกันนะพี่น้องเนาะ <coughs> กระถินเยอะๆจ้า มากระถินเด้อแซ่บคักใส่หลายๆ ใส่อีกนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆ ใส่หลายแซ่บหลายมากระถินก็ได้ ซิมแซลมอนก่อนเนาะ โอ้ย น้ำลายแตก ใส่น้ำเยอะๆ สูดเข้าไปปลาแดก อือหือ แล้ว มาละ กินกับอันนี้ก็แซ่บไปเนาะ อืม เนื้อแซลมอน ออกหวานๆมันๆ มันของแซลมอน อืม กินกับบักแตง อืม เผ็ดขนาดนี้เลย มาชิมปลาหมึก ขั้นอย่างว่าพี่น้องบ้านแพงกะ ซื้อมาจากร้านโอเอทะเลสด แซ่บ แซลมอนร้านเพิ่นแซ่บๆนะพี่น้องเลย สดขนาด ก็ว่าภาษาบ้านเท่ากับถือว่าสดขนาด อันนี้ปลาหมึกก็ซื้อมาจากร้านเพิ่น อืม ปลาหมึกกรอบค่ะ เด้ง ยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย อืม อืมเผ็ดหายเนาะ มาละแก้เผ็ด จักหอมบ่ครับ จนหัวฟดพี่น้องเลย เผ็ดบ่ผิดเผ็ด สูตรนี้แซ่บอีหลีบอกเลย ไปเอ็ดกินกันเด้อ บ๊ายบาย คลิปหน้าเฮาสิพามาเอ็ดหยังกัน ไปเบิ่งคลิปหน้า อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดแชร์นำกันให้ดี คลิปหน้าเอ็ดกันหยังกันกินน้อ เดี๋ยวขึ้นได้แล้วสิมาบอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย